ร่มสวยงาม มีสองแบบ มีสองขนาด เป็นร่มนะคะ เป็นร่ม อันให้ดูทีละอัน ก็คือเป็นร่มธรรมดานี่ค่ะ เป็นร่มธรรมดาแต่มาเอาผ้าพื้นเมือง เอาผ้าพื้นเมืองเย็บใส่ ดูให้มีราคาขึ้นมา สวย สวยลายสวย ตัวนี้สีแดงแต่อันอาจจะอันเล็กกว่านะคะ สีแดงจะอันเล็กกว่าก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันก็เป็นร่มธรรมดา เป็นร่มธรรมดาร่มอันเล็กอะค่ะ ก็คล้ายๆว่าเอามาตกแต่งให้สวยงาม เอาไปกางได้เฉพาะกลางแดดนะคะ กลางฝนไม่ได้ กลางฝนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นผ้านะคะ มันเป็นผ้าจะกางใส่ฝนไม่ได้ เปียกน้ำเปียกนะคะ ลายนี้สวย ลายนี้สวยมาก ก็จะเป็นผ้าทอมือ ทอมือ ชาวบ้านทอ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านทอ มันเป็นลายผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็เอามาทำเย็บครอบใส่ร่ม แล้วก็จะดูโอเคขึ้น มันจะดูมีราคาขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นของประดับตกแต่งบ้าน ก็จะเย็บชาย เย็บชายนะคะ ก็จะมีชายมันด้วย ทำเป็นระบาย ตรงนี้จุด ตรงนี้ผ้าไม่พอ ผ้าไม่พอ ก็จะดูไม่หุ้มหน่อย แต่ตัวเนี้ย ก็หุ้มมิดชิดนะคะ ตัวนั้นผ้าไม่พอ ทำสาธิตโชว์เฉยๆค่ะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าสั่งก็ทำเรียบร้อยกว่านี้ ผ้าก็เป็นผ้าทอพื้นเมืองนะคะ เป็นผ้าพื้นเมือง ถ้าเอาผ้าพื้นเมืองมาใส่กับร่มเพื่อที่จะอัพให้มันดูสวยงามขึ้นนะคะ สีแดงไม่ค่อยจะเจิดจรัสเท่าไหร่ แต่สีนี้มองไกลๆ สวยมากค่ะ แต่อาจจะอันใหญ่กว่า น่าจะ16นิ้ว สีแดงน่าจะ14นิ้ว ตัวนี้ก็16นิ้วนะคะ ก็มาดู หลานทำแล้วผ้านี้ก็จะเป็นหญ้าทอ นะคะ ลายสวยนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็จะทำหลายอัน ถ้ามีคนมาสั่งก็จะทำ เขาก็จะเอาไปเป็น บางทีก็เอาไปกางเวลาไปงานนั่นนี่ แต่ไม่ได้กางใส่น้ำฝนนะคะ กางแดดอะไรประมาณเนี้ย บางคนก็เอาไปทำของประดับบ้าน สวยค่ะ สองลายนี้ ลายไอเนี้ยจะแจ่มกว่า นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ตัวนั้นกำลัง ลายเนี่ยค่ะ ลายนี้ยังไม่เรียบร้อย ยังไม่สอยใส่ ก็ต้องสอยให้มันติดนะคะ กำลังจะเย็บมาค่ะ ก็มีอีกลายหนึ่งที่กำลังจะเย็บใส่แต่จุกก็ยังไม่เสร็จ นะคะ สีนี้ ตรงนี้ยังไม่เสร็จ แต่3อันนี้เสร็จแล้ว ชอบอันไหนคะเพื่อนๆ ชอบสีไหน สีลายน่าจะสวยกว่า โอเคนะคะ เอาร่มมาให้ชม ฝีมือของชาวบ้านที่ต่อยอด จากผ้าทอมือค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วยังไงก็จะนำเสนออีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ